เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาก่อนนะครับแน่นอนครับผม ไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นเก่านะครับผมหรือผู้เล่นใหม่ที่สมัคร ไอ ดี ใหม่มาเล่น ผมมั่นใจเลยว่าคุณต้องซื้อปืนนี้ไปเล่นแน่นอนและปืนนี้มีชื่อว่า MP7 ปืนในตำนานนั่นเองครับผมซึ่ง ปืนนี้ใช้ สองหมื่น point ในการซื้อถาวรเลยนะครับผมซึ่งเป็นปืนที่เรียกได้ว่า เก่าแก่มาก เรียกได้ว่าปืนนี้ฮอตสุดๆเลยนะผมว่าปืนนี้เนี่ยคนสมัยก่อนนี่รู้จักกันดีมากแล้วก็ คนสมัยใหม่ที่สมัครใหม่เล่นนะครับผมผมมั่นใจเลยว่าปืนนี้เนี่ยหลายคนนะผมซื้อไปเล่นตอนนั้นแน่นอน <laughs> เพราะว่าปืนนี้เนี่ยมันก็เก่าแก่แล้วก็ถือว่าดีนะครับผมปืนนี้มันดีนะ เออแต่มันเอามาสู้กับห้องทั่วไปแบบ เซิร์ฟหลักไม่ได้แล้วล่ะนะเพราะว่าเขาก็มีคิดมีอาร์คเล่นกันนะผมกระสุนเยอะกว่าอีกต่างหาก โอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะเข้าไปลุยกันในเกมดีกว่านะครับผม อ่ามาดูกันว่า Headhunter มันจะมันจะเจ๋งไหมโอ้โห step นายดีมากโอ้โหมุดมุดชิบหายเลยนะครับ โอ้โหมาถึงกูก็เจอสายมุดแล้ว Headhunter แม่งต้องทำใจอย่างหนึ่ง มันต้องมุดไงกันหัวแตก อืม เอาไปยิงเล่นยิงหัวได้มันอยู่นะผมว่า เฮ้ยมีคนเล่นเหมือนกูด้วย <laughs> คิดแบบเดียวกันหรือเปล่าเราอะฮะคิดแบบเดียวกันหรือเปล่า ชิบหายแล้วเสร็จหมด โอ้เยอะเกินพี่เยอะเกินผมไปแล้ว โอ้โหเป็นไง ฮะ โอ้โหหน้ากากเด้งเลยว่ะ โป๊ะโป๊ะแตก เอ้ยไอ้เหี้ยผมจะพิมพ์ตอบกับคนในแชทในเกมครับแม่งแบบ ผมกดยังไงกดข้อความที่เคยตอบไปแล้วอ่ะกดให้มันตอบอีกครั้งอ่ะ อืมแต่อีกแล้ว คือเอาจริงๆมันเป็นปืนที่ ถ้าคนเล่นโหดมันจะโหดเลยนะ แต่มันจะ สู้กับพวก คิดอาร์คไม่ไหวจริงๆครับ แต่ถ้าเอามายิงคำๆแบบนี้โคตรเจ๋งเลย ยิงไม่โดนนะพี่อ้วน ผมยิงไม่โดนอะ อะไรจะเหล่าไงไม่ต้องไม่ต้อง โอ้โหไม่ไหววะ โอ้ยผมออกมาก็โดนอ่ะ ฝั่งตรงข้ามมันสู้ไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ยเฮ้ยหมายถึงฝั่งเราสู้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เลยใช่ไหม ปืนนี้แม่งเล่นยากอยู่นะจริง <laughs> แตกจ้า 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 โปปะเนี่ยโปบ้าอะไรวะห้องมัน headhunter มันก็ต้องโดนหัวง่ายๆซิ มันมันไอจริงมันโดนไม่ง่ายนะมันแต่แบบ มันทำให้เราต้องเล็งแต่หัว อะไรเออเฮ้ยโอ้แม่งจะมาพร้อมกันดีวะ เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาเรื่องว่ะเฮ้ยเอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ อย่าเปิดโปรดิอย่าเปิดโปร โอ้โห โอ้โหมันเยอะเกิน เอาเว้ยตัวนึงตัวนึงขอได้ปะ อดเลยอดเลยครับผม <laughs> เฮ้ยใจเย็นกระสุนหมด หน้ากากกูเด้งเนี่ยมึงเห็นไหม ฮะ อ้าวชิบหายแล้ว <laughs> จะขึ้นมาจะตามพี่เหรอไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ยมันมีธนูด้วย เฮ้ยมันเปิดปืนพก เอาจริง ยิงเลยเนี่ยกูเปิดก่อนเลยเนี่ย ให้ทำอะไรอ่ะ โอ้ปืนนี้แม่งทำให้กูรู้เลยว่าไม่เหมาะที่จะไปยิงเดธแมทจริงๆอ่ะเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเราค่อยๆคุยกันสิ อ้าวเฮ้ยชิบหายผมไม่ได้โปรนะเฮ้ย จะขึ้นไปฐานฝั่งตรงข้ามคุณต้องทำยังไงวะฮะ มันต้องใช้ไอ้พวกนี้ป่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดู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  มาแล้วนะ ไม่ได้ไปที่ไหนกูหลอกกูหลอก กูหลอกอ้าพุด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  เออโคตรปวด ใช้ step ใช้ step นี้กับข้าอย่างนั้นเหรอหนีสิรออะไรจะอยู่ทำไม นั่นแน่ไม่ขึ้นมาละจ๊ะ ไม่ขึ้น ไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไร อืม เฮ้ย โอ้ยิงไม่โดน เรียบร้อย เขินเลยกู ไม่มีคนเห็นนะ ไม่มีนะ <laughs> จิบหายแล้ว ขึ้นมาเลย เออ ถ้าขึ้นมาต้องผ่านควันมาก่อน ไม่ขึ้นป่ะ เฮ้ยลูกซอง โห ลูกซองว่ะ โอเค แม่งผมเล่นปืนกลไม่เก่งไงแม่งก็เลยแบบ ถ้าเล่นเก่งนะ ไอ้มุมที่ยิงโดนอย่างอันมุมเนี้ย กูจะยิงแตกไปแล้วเนี่ย แมทคิวอ่ะ เออ แมทคิวอ่ะ เออ เออ ไปละรีบขึ้นบนบ้านครับ อยู่ไม่ได้จริงๆครับข้างล่าง โอ้โห ทีมกู อืม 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 ยังไม่เห็นเหรอ โอ้โห ทีมกูแตกกันละนาว โอ้โห เรียบร้อย กูแตกตามเพื่อน แมทคิว โอ้โห อีกแล้ว ชอบยืนกันกระจกไง <laughs> เกินไปพี่ ถ่ายคลิปไหม เออ บอก บอกกูว่าเกินไป แต่ถามกูด้วยว่าถ่ายคลิปไหม เออ มันเกินไปเหรอ มันไม่เกินไปหรอกนะ ผมกลัวแบบ ยังไงอะ เทพ เทพแม่นหัวเข้ามาแบบของจริงแบบ แบบ เอาไว้ทีมกูสู้เขาหน่อยเว้ย เอาเว้ย เอา สู้เขาหน่อยเว้ย โอ้ย โดนยิงแตกมาตั้งนานครับทีมเรา เอาเดเอาเดหน้ากากเด้งอ่ะ อ๋อ กู กูแตก กูแตกไอ้ประเด็นน่ะ โอ้ แต่หนึ่งดอกฝั่งนู้นนี่เขาแม่นจริงนะครับ ดูจากการเล่นแล้วสเต็ปดีมาก โอ้โห ระยะไกลจะดีก็ดี เออ เอาดิ มาวะ มันเริ่มมาวะ เอาดิ ยืนนิ่งทำไม เออ เล่นเกม เล่นเกมเว้ย เราได้ตัวฟรีหนึ่งตัวนะครับ เฮ้ย จ้าเอ เอ้า ชิบหายสมด อ่ะอ่ะอ่ะ เอ้ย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 เจ็บเจ็บอืม มันปาระเบิดมา อืม ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้นแหละนะ ไม่ต้องมาแยกคู่ใส่ด้วย แต่เราจะเอาตัวฟรีอีกครั้ง <laughs> ต้องเก็บตัวฟรี มันมันยืนนิ่งอย่างนั้นวะ มึงไม่ตั้งใจเล่นเกม ถ้าจะเล่นให้จบๆไปนะ โอ้โห กู เออ double kill อ่ะ เรื่องยิงตัวไม่แนะนำเลยว่ะ จริงๆ ถ้าจะยิงตัวต้องใส่ยายาลั่นเท่านั้นนะเท่านั้นเลย เพื่อให้กระสุนมันลั่นไวแต่กระสุนมันก็จะหมดไวเช่นกันแม่งก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ สรุปคือไม่ต้องเล่นหรอก <laughs> ปืนเนี้ย เรียกได้ว่าหมดยุคของมันก็ว่าได้อะ บาร็อกเวิร์ก เฮ้ยระเบิดเยอะจังวะโอ้โหแฟด เนี่ย หัวใหญ่ๆแบบนี้ชอบ เอ็ม พี เจ็ด ชอบครับผม แค่เกียร์เด้งแบบนี้ไม่ถูกใจสิ่งนี้ครับผมอืม double kill โอ้หน้ากากเด้งแล้วเบื่อชิบหาย อืม ปาระเบิดไปใช้ระเบิดบ้าง <laughs> โอ้โดนนะแต่ไม่ตายโดนศพหรือเปล่าวะ อุ้ยชิบหายแล้ว เอออันนี้ใช้ตัวช่วยหน่อยไง อีกสองตัวมา อีกสองตัว เออจบแค่นั้นแหละเนี่ยได้ยศดาวช่วยแบก <laughs> ไม่ได้ไม่ได้ครับผมเป็นใครกันบ้างนะครับผมหลังจากที่ผมเล่น เอ พี เจ็ด นะครับผมซึ่งก็บอกได้คำเดียวนะครับผมว่า <laughs> เล่นยากมากเลยคือมันไม่ได้ยากแบบว่าเฮ้ยยิงยากอะไรอย่างงี้คือหมายถึงแบบเอามาเล่น ในห้องทั่วไปแบบนี้นะครับผม คือมันเล่นยากจริงๆครับผมคือแบบว่า แนะนำเลยว่า ถ้าจะเล่น เอ พี เจ็ด ไปเล่น เอ พี เจ็ด ลายกาลิน่าดีกว่าเพราะกระสุนมันก็ยังเยอะกว่านี้แต่มันก็แบบ เออ คือยังไงก็ตามนะผมคิด โอ เอ อาร์ค อะไรพวกนี้พวกปืนใหม่ๆไม่สิพวกปืนหลักๆพวกเนี้ยนะครับผมก็ยังเป็นอะไรที่แบบว่า มันยังดีกว่า เอ พี เจ็ด นะครับก็แนะนำถ้าเกิดว่าใครจะเล่น เอ พี เจ็ด เนี่ยให้เล่นแบบขำๆดีกว่านะครับสนุกสนุกนะครับถ้าเล่นแบบจริงจังก็เล่นพวกปืนหลักดีกว่าครับผมพวกอาร์คคิดอะไรพวกนี้นะครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยเราจะชอบกันนะผมฝากกดไลค์กดแชร์นะผมกดติดตามช่องเรากันได้ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะผมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานั่นเองนะผมไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย